ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แท่นดอกบัวสีแดงวางอยู่ในส่วนลึกของโถงเสียหายซึ่งยังคงเปล่งประกายแวววับอ่อนโยนดูแปลกตามากแต่สายตามู่เฉินไม่ได้จดจ่อที่แท่นแต่จับไปยังดอกไม้สีดำที่น่าหลงไหลดอกไม้นั้นมีขนาดประมาณสิบจัง ปกคลุมไปด้วยลวดลายโบราณทุกกีบใบดูราวกับเกิดมาจากฟ้าดินที่สมบูรณ์แบบ ทว่าเมื่อมองเข้าไปชัดเจนก็รู้ว่าไม่ได้สมบูรณ์แบบดอกตูมอ่อนข้างลำต้นแตกออกไปทำให้คนเห็นแล้วรู้สึกสงสารจับใจ ตัวคิดว่าสิ่งนี้คงจะเกิดขึ้นตอนที่มั่นทั่วโรได้รับบาดเจ็บสาหัส นางแยกดอกตูมอ่อนออกมาผนึกร่างหลักไว้เพื่อหลบหนีออกไปจากวังสวรรค์บรรพกาลและรักษาชีวิตตัวเองไว้เวลานี้ดอกไม้ตั้งอยู่เงียบๆบนแท่นดอกบัวราวกับว่าอยู่ในห้วงนิทราแต่ตัวเขาสามารถสัมผัสได้ถึงความผันผวนที่น่ากลัวที่มาจากดอกไม้ราวกับว่าลึกลับและไม่อาจหยั่งรู้ ซึ่งทำให้เขาต้องแอบเดาะลิ้น หลังจากถอนหายใจไปแล้ว ตัวเขาก็เผยรอยยิ้มโล่งใจไม่คิดว่าจะได้พบร่างหลักมั่นทั่วโรก่อนจะเข้าไปในหอคัมภีร์เทพซ่อนแต่ตัวเขาก็สงบใจตัวเองจากนั้นสังเกตโถงจำภูมิทัศน์เพื่อจะได้จดรายละเอียดภัยคุกคามทั้งหมดที่อยู่รอบๆโถงเงียบเต็มไปด้วยกระดูกสีขาวจนน่าขนลุกร่องรอยการต่อสู้เห็นชัดว่าเกิดการต่อสู้น่ากลัวที่นี่ ทั้งห้องเงียบสงบแต่ตัวเขารู้สึกได้ถึงอันตรายภายใน ตัวเขาค่อยๆจ้องมองก่อนดวงตาจะเริ่มหด เพราะกระถอนหายใจ สายตาก็พุ่งไปยังกองกระดูกที่อยู่ใต้เสารอบห้องมีโครงกระดูกจำนวนมากนอนอยู่แต่หลังจากตัวเขาตรวจสอบก็รู้ว่าโครงกระดูกที่อยู่ใต้เสาเหล่านั้นไม่ได้นอนแบบละเกะละกะ พวกมันอยู่ในท่านั่งแม้จะไม่มีความผันผวนมาจากพวกมันแต่ตัวเขารู้สึกถึงอันตรายลึกซึ้งนอกจากนี้แม้แต่ตำแหน่งยังดูซับซ้อนแต่กลับวางไว้อย่างคลุมเครือในรูปแบบค่ายกล ถ้าตัวเขาเดาถูกน่าจะมีค่ายกลสร้างขึ้นจากโครงกระดูก ซึ่งต้องเป็นค่ายกลที่น่ากลัวแน่นอนสายตามู่เฉินก็เปลี่ยนไปก่อนหน้ามันทั่วรู้เคยบอกว่านางถูกรู่หยวนทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บหนัก ถ้าอีกฝ่ายต้องการฆ่าก็จัดการให้สิ้นซากสถานที่ที่นางเลือกผนึกรักษาตัวเองจะต้องมีพลังเพื่อปกป้องถ้าเดาไม่ผิดค่ายกลที่ประกอบขึ้นจากโครงกระดูกน่าจะเป็นความหวังอย่างหนึ่งของมั่นทั่วรัวทว่านี่ทำให้เขายิ้มอย่างขมขื่นเนื่องจากค่ายกลขัดขวางเส้นทางเขาเต็มๆไม่ต้องสงสัยเลยว่าถ้าเขาเข้าไปในห้องโถงจะได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตนี่เป็นปัญหาตอนนี้ตามการคาดเดาแม้เซียวเซียวและหลินจิงจะร่วมมือกันพวกนางก็ไม่สามารถผ่านและนำร่างหลักของมั่นทั่วรัวออกไปได้ มู่เฉินก็รู้สึกปวดหัว นี่ยังไม่ใช่สุสานจักรพรรดิฟ้า เขายังให้มันทั่วหลัวเข้ามาไม่ได้ไม่เช่นนั้นมิติจะระเบิดข้าต้องการความช่วยเหลือจากภายนอกเพื่อให้ประสบความสำเร็จ มู่เฉินเนี่ยคิดหลังจากนั้นแสงแปลกประหลาดก็ปรากฏ ความช่วยเหลือจากภายนอกตัวเขากำมือป้ายโบราณก็ปรากฏป้ายของจอมพลสองที่เขาได้รับจากงานประมูล เป็นป้ายกองทัพสังหารวิญญาณของจอมพลสองตัวเขามองไปที่ป้ายกองทัพหัวใจก็กระโจนขึ้นมันทัวหลัวบอกว่ากองทัพสังหารวิญญาณสิ้นชีพลงหลังจากที่สังหารนักรบปีศาจระดับตี้จื้อจุนจำนวนมาก แต่จอมพลสองจะต้องรักษาพวกเขาเอาไว้บางส่วนด้วยวิธีบางอย่างหากเขาสามารถใช้ป้ายกองทัพนี้สั่งการกองทัพสังหารวิญญาณ การผ่านห้องโถงนี้เพื่อนำร่างหลักมั่นทั่วหลัวออกมาก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ นอกจากนี้ตัวเขายังมีความคิดลึกซึ้งลงไปอีกนี่อาจเป็นโอกาสโอกาสในการแสดงให้หอคัมภีร์เทพซ่อนได้เห็นดวงตาถึงก็เปล่งประกายเขาพบร่างหลักมั่นทั่วหลัวจากภาพที่วาดไว้เป็นเรื่องบังเอิญเกินไป ตัวเขาเชื่อว่านี่อาจจะเป็นการสร้างขึ้นโดยหอคัมภีร์เทพซ่อนก็เป็นไปได้ นั่นเป็นเพราะหอคัมภีร์เทพซ่อนต้องการดูผลงานของเขา ดูว่าเขาสามารถนำร่างหลักของมั่นทั่วหลัวออกไปได้สำเร็จหรือไม่หากเขาทำสำเร็จอาจได้รับการตอบรับเพื่อเข้าสู่หอคัมภีร์เทพซ่อน แน่นอนถ้าเขาล้มเหลวก็จะสูญเสียทั้งร่างหลักของมั่นทั่วหลัวและวิธีการวิวัฒนาการร่างเทพสุริยะซึ่งนี่จะเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ใบหน้าเขาก็กลายเป็นเคร่งเครียด หากเขาสูญเสียวิธีวิวัฒนาการร่างเทพสุริยะจะทำให้เกิดการหยุดชะงักและสูญเสียความเป็นไปได้ในอนาคตและการสูญเสียร่างหลักของมั่นทั่วหลัวก็หมายความว่าฮองเตเซียจะไม่ปล่อยเขาไปแน่นอนด้วยพลังในปัจจุบันของมั่นทั่วหลัวนางสามารถหยุดฮองเตเซียไว้ได้เพียงคนเดียวแต่ยังมีรู่หยวนประมุขตำหนักเทพปีศาจซึ่งเป็นศัตรูคู่อาฆาตของนางเขาจะล้มเหลวไม่ได้ตัวมู่เฉินกำหมัดใบหน้าเปลี่ยนไป จากนั้นเขาก็มองไปยังโถงโบราณที่น่าจะเป็นที่ตั้งหอหนึ่ง เนื่องจากบนเสาหินทั้งหลายต่างสลักคำว่าหนึ่ง ต้องไปหาหอจอมพลสองเพื่อรับกองทัพสังหารวิญญาณด้วยป้ายกองทัพ ทันทีที่เกิดความคิดตัวเขารู้สึกได้ถึงความผันผวนรุนแรงบนพื้นที่ไม่กี่อึดใจทิวทัศน์เบื้องหน้าก็เปลี่ยนสิ่งที่ปรากฏคือขอบฟ้าที่ปกคลุมด้วยหมอก ตัวเขายืนอยู่บนยอดเขาขนาดยักษ์ ยอดเขาเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมโออาจพร้อมกับหอสูงตั้งตระหง่านปล่อยกลิ่นอายโบราณทำให้ฟ้าดินปกคลุมด้วยรัศมีเก่าแก่ ตัวเขาสามารถมองเห็นหอตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาที่สูงสุดซึ่งมีความสูง หนึ่งพัน จังทำให้ผู้คนมองว่าเป็นมดเบื้องหน้าด้านบนสูงสุดของหอปรากฏกระดานซึ่งมีคำอันทรงเกียรติ หอสองฟ้าปลายเอิบอาบด้วยแสงสีทองปกคลุมพร้อมกับพลังไร้ขอบเขตพวยพุ่งในมิติ นี่คือหอสองฟ้าหรือตัวเขามองยังหอโบราณก็ไม่สามารถ กั้นยิ้มได้หลังจากนั้นเขาก็ไม่ลังเลกายล่างและมุ่งหน้าไปยังหอ ขณะเดินทางเขาเองก็ตรวจสอบกับดักที่อยู่โดยรอบแต่โชคดีที่ครั้งนี้ราบรื่น ราวกับว่ากับดักทั้งหมดถูกทำลายไม่กี่นาทีต่อมาปรากฏตัวเบื้องหน้าหอโบราณ หลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียดเขาก็ค้นพบว่าประตูสำริดเขียวถูกปิดผนึกไม่สามารถเปิดได้ด้วยพละกำลังที่เขามีตอนนี้ ตัวเขาเองก็คิดครู่หนึ่งต่อมาสายตาก็ไปปะทะที่กระดานบนประตูป้ายมังกรทองคำก็ปรากฏ ป้ายเปล่งประกายสีทองก่อนพุ่งเข้าไปในกระดาน จากนั้นแสงก็ส่องลงมาที่ประตูที่ปิดสนิทในที่สุดประตูสำริดเขียวที่ปิดอยู่ก็เปิดออกตัวเห็นฉากนี้ก็รู้สึกโล่งใจเขาขึงป้ายมังกรทองคำในมือในวังสวรรค์บรรพกาลป้ายประจำตัวมีความสำคัญแท้จริงซึ่งจำเป็นมากไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนขณะประตูสำริดเขียวเคลื่อนตัวเปิดรัศมีลกล้างก็พวยพุ่งมู่เฉินเหมือนจะยินเสียงสังหารหมู่ที่มาจากประตูบานนั้น เมื่อประตูเปิดออกอย่างสมบูรณ์เขาก็ฟื้นสติเขาลังเลชั่วครู่ก่อนจะก้าวเข้าไปในโถงของหอสอง ห้องโถงที่ใหญ่โตมโหฬารแต่ขนาดสถานที่ที่เคยโอ่อ่าดูยุ่งเหยิงไปด้วยร่องรอยการต่อสู้ที่กรีดผ่านโดยรอบทว่าตัวเขาไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเพราะทันทีที่เขาก้าวเข้ามาดวงตาก็จดจ่อที่ปลายโถงพร้อมกับแววตาตกตะลึง เขาเห็นบัลลังก์สีทองที่มีภาพเงาในชุดสีม่วงยืนอยู่เบื้องหน้าบัลลังก์พร้อมปลดปล่อยรัศมีน่ากลัวออกมาปราบปรามทั้งสวรรค์และโลก แรงกดดันที่พัดเข้ามา ทำให้ท่าทีมู่เฉินเปลี่ยนไปเนื่องจากเขาตระหนักได้ว่าร่างเงาชุดม่วงไม่ใช่ภาพลวงตาแต่เป็นร่างที่มีอยู่จริงนอกจากจอมพลสองแล้วใครกันจะมีแรงกดดันแบบนี้นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้เขาตกใจคือยังมีร่องรอยของพลังชีวิตที่มาจากร่างนั้นหรือว่าจอมพลสองยังไม่ตายกันร่างในชุดคลุมสีม่วงยืนอยู่ตรงหน้าบัลลังก์พร้อมปลดปล่อยรัศมีที่น่ากลัวทำให้พื้นที่โดยรอบบิดเบี้ยว มู่เฉินนั้นถูกห่อหุ้มด้วยแรงกดดันตั้งแต่ก้าวเข้ามา ร่างกายเขาเกร็งไปหมดแสงสีทองไหลออกมาจากผิวหนังพร้อมกับเสียงคำรามของมังกรและหงฟ้า เนื้อหนังแข็งตัวขึ้นประหนึ่งเหล็กกล้าเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่รู้จบชัดว่าตัวเขาไม่กล้าจะผ่อนคลาย ร่างหน้าเกรงขามที่ถูกทิ้งไว้โดยบุคคลที่ยิ่งใหญ่สามารถทำให้เขาต้องจ่ายราคาที่แพงได้ด้วย ขณะเขาใช้พละกำลังทั้งหมดเพื่อปกป้องสายตาก็จดจ่อยังร่างชุดสีม่วงโดยแววตาตื่นระวัง ในส่วนลึกของดวงตานั้น เป็นเพราะก่อนหน้านี้เขาสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่คลุมเครือจากร่างจอมพลสองหรือว่าจอมพลสองไม่ได้สิ้นชีพอย่างสมบูรณ์แต่ท่าทางแบบนี้เขาไม่ได้ดูเหมือนมีสติปัญญาเลยนะตัวเขาเนี่ยขมวดคิ้วและหันหน้าก้าวไปยังทิศอื่นซึ่งจะได้เผชิญหน้ากับจอมพลสองจุดนี้ทำให้เขามองเห็นรูปลักษณ์อีกฝ่ายได้ชัดเจน ทว่าทันทีที่เห็นรูปลักษณ์อีกฝ่ายใบหน้าเขาเปลี่ยนไปอดไม่ได้จะตกใจ นั่นเป็นเพราะเขาเห็นจอมพลสองเงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าดวงตาจ้องมองด้วยความโกรธซึ่งทำให้ตัวเขาตกใจ แต่ที่ท้ายเขาหวาดผวาไม่ใช่การแสดงออกที่แข็งกระด้าง แต่เป็นรูโลหิตที่อยู่ระหว่างคิ้วของจอมพลสองรูโลหิตนี้มีขนาดหนึ่งนิ้วดูเหมือนไม่สลักสำคัญแต่ตัวเขาก็รู้ทันทีว่านี่เป็นพลังที่ทำลายชีวิตของจอมพลสองแบบทันด่วนตัวเขาบอกไม่ได้ว่าจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มน่ากลัวแบบใดแต่เขารู้ดีว่ามีเพียงจอมยุทธระดับนี้ไม่มากนักในทวีปเทียนลั่วทว่าบุคคลดังกล่าวกลับถูกสังหารทันทีแล้วศัตรูคนนั้นจะทรงพลังขนาดไหนตัวเขาเองก็รู้สึกเย็นละเยือกจากนั้นเงยหน้าขึ้นมองไปยังท้องฟ้าสายตาจับจ้องไปยังสถานที่แห่งหนึ่งขณะคลื่นลิงรวมตัวกันขอบฟ้าบนนั้นมีร่องรอยหลุมดำขนาดหนึ่งซึ่งดูไม่สลักสำคัญนักเมื่อเทียบกับขนาดทั้งท้องฟ้าแต่เมื่อเขาเห็นหลุมดำนั้นก็รู้สึกหนาวสั่นไปถึงกระดูก ความกลัวที่ไม่อาจบรรยายได้เพิ่มขึ้น ตอนนั้นเองฉากหนึ่งปรากฏในห้วงแห่งจิตขณะทวีปเทียนลั่วถูกละลานปีศาจทรงพลังตนหนึ่งที่ไม่อาจจินตนาการได้ปรากฏตัวที่วังสวรรค์บรรพกาล ซึ่งทันทีที่เขาปรากฏตัว ได้ลงมือก่อนจักรพรรดิฟ้าเสียอีกร่างนั้นใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวทำให้เกิดหลุมดำบนท้องฟ้าของหอสองจากนั้นทันทีจอมพลสองสัมผัสได้ก็ลุกขึ้นระหว่างคิ้วปรากฏรูโลหิตทำลายพลังชีวิตทันทีสังหารจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มด้วยดัชนีเดียว ตัวมู่เฉินหายใจเข้าลึกด้วยพลังที่น่ากลัวเช่นนี้จะมีใครอีกบ้างสามารถบรรลุได้นอกจากนักรบระดับราชันปีศาจที่ตายไปพร้อมกันกับจักรพรรดิฟ้านอกจากนี้การเคลื่อนไหวก่อนที่จักรพรรดิฟ้าจะตั้งตัวพิสูจน์แล้วว่านักรบราชันปีศาจคนนี้น่ากลัว จักรวรรดิปีศาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวจริงๆไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมพวกมันถึงบังคับให้คนทั้งจักรวาลร่วมมือกันได้ เขารู้สึกได้ว่าเผ่าปีศาจต่างมิติทรงพลังและน่ากลัวพวกมันคือศัตรูตัวฉกาจของมหาพันภพอย่างแท้จริงกระทั่งตอนนี้เผ่าปีศาจก็ยังคงจับจ้องมหาพันภพและรอคอยโอกาสในการบุกรุก ตัวเขาถอนหายใจเพื่อสงบสติอารมณ์ เผ่าปีศาจยังคงอยู่ไกลจากเขามากนักเนื่องจากตอนนี้เขายังอ่อนแอเกินไป แม้แต่จอมยุทธอย่างจอมพลสองยังถูกทำลายล้างด้วยดัชนีเดียวอาจมีเพียงจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนเท่านั้นที่สามารถต่อกรกับการดำรงอยู่ดังกล่าว เมื่อสงบสติเขาก็เลื่อนสายตาจากจอมพลสองมาที่โถง ท้ายสุดแล้วเป้าหมายที่เขามายังหอสองในครั้งนี้ไม่ใช่จอมพลสองแต่เป็นกองทัพสังหารวิญญาณตัวกว่าสายตามองก็ค้นพบห้องโถงแห่งนี้มีขนาดใหญ่มากก่อนหน้านี้เขาตกตะลึงกับร่างจอมพลสองจนมองข้ามสิ่งอื่นไป มีบันไดวนร้อยขั้นอยู่ใต้บัลลังก์โดยมีร่างหุ้มเกราะหนาอยู่ด้านหลัง เมื่อตัวเขาเห็นร่างเหล่านั้นเปลือกตากระตุกหัวใจเต้นเร็วขึ้น ร่างคุมเกาะดำทะมึนปรากฏมากขึ้นมากขึ้นนี่เป็นกองทัพที่ยืนอยู่เบื้องหลังจอมพลสองประหนึ่งทหารผู้จงรักภักดีดูคร่าวๆมีร่างคุ้มเกราะหนัก ห้าพัน ร่างพวกเขาสวมชุดเกราะจนไม่สามารถมองเห็นรูปลักษณ์ได้ชุดเกราะเหล่านั้นสลักด้วยอักขระสีแดงเข้มราวกับว่าเป็นเลือดที่ปลดปล่อยไอสังหารที่น่ากลัว ทุกคนมีง้าวสีแดงเข้มเป็นอาวุธประจำกายถูกห่อคลุมด้วยรัศมีสีแดงเห็นชัดว่าตอนที่กองทัพยังคงอยู่พวกเขาได้ต่อสู้หลายครั้งแม้กระทั่งจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนก็เคยถูกทำลายโดยพวกเขา สายตามู่เฉินมองไปยังกองทัพด้วยสายตาลุกโชติช่วง อดไม่ได้จะกำหมัดแน่นด้วยการตื่นเต้นนี่คือกองทัพที่เขาตามหากองทัพสังหารวิญญาณทว่าความตื่นเต้นนั้นก็กลับไปเนื่องจากเมื่อคลื่นจิตแผ่กระจายเขาค้นพบว่ากองทัพสังหารวิญญาณไม่มีร่องรอยของความผันผวนที่แปลกประหลาด ดูเหมือนกองทัพสังหารวิญญาณจะถูกทำลายโดยสิ้นเชิง ใบหน้าก็เปลี่ยนไปถ้าเขาไม่สามารถควบคุมกองทัพสังหารวิญญาณได้ เขาก็ไม่สามารถนำร่างหลักของมั่นทั่วหลัวไปได้ทำไมถึงเป็นแบบนี้โดยทั่วไปแล้วหากกองทัพชั้นยอดเสียชีวิตลงส่วนใหญ่จะใช้ทักษะลับเพื่อดึงพลังพวกเขาออกมาทำให้กลายเป็นกองทัพไม่มีวันตายด้วยวิธีนี้แม้พวกเขาจะตายแต่ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ ในบางแง่มุมกองทัพไม่สามารถพิจารณาว่าเป็นสิ่งมีชีวิตได้พวกเขาจึงสามารถรอดจากการกัดกร่อนของกาลเวลาแต่ทำไมตอนนี้จากความผันผวนที่สัมผัสพวกเขาราวกับตายไปแล้ว นั่นเป็นเพราะกองทัพนี้ขาดการกระตุ้นขณะเขากำลังคิดหัวหมุนเสียงหนึ่งก็ดัง ตัวเขาค่อยๆเอี้ยวหน้ากลับไปก็เห็นร่างของซูชิงหญิง ไม่คิดว่านางจะมาที่หอสองถึงแม้ว่าใบหน้าจะสงบแต่เขาหมุนเวียนคลื่นหลิงแล้ว เขาและซูชิงหญิงไม่ใช่ศัตรูกันและก็ไม่ใช่พันธมิตรกันด้วยเมื่อเห็นมู่เฉินตั้งระวังซูชิงหญิงก็ยิ้มอย่ากังวลข้าไม่ต้องการสู้กับเจ้าที่นี่ยิ่งกว่านั้นข้าคิดว่าตอนนี้เรามาร่วมมือกันจะดีกว่านะ ร่วมมือกันหรือ เป้าหมายของเจ้าคือกองทัพนั้นใช่ไหมฮ่าฮ่าเจ้ามีความทะเยอทะยานจริงๆกองทัพนี้ไม่ใช่ใครๆก็สามารถควบคุมได้หรอกนะนางพูดความหมายที่ลึกซึ้งนั้น นั่นไม่ใช่เรื่องของเจ้ามู่เฉินก็ตอบแบบไม่สนใจเจ้าพูดถึงการกระตุ้นหมายความว่าอะไรกันแน่ ซูชิงหญิงเลยบอกว่า กองทัพนี้ไม่ได้ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์เนื่องจากตอนที่จอมพลสองถูกฆ่าตายกองทัพนี้ได้เผาผลาญวิญญาณของตนเพื่อเทพลังไปที่จอมพลสองด้วยความหวังว่าจะช่วยชีวิตเอาไว้ได้ หากเจ้าต้องการควบคุมกองทัพนี้ก็ต้องคืนพลังให้กับพวกเขา มู่เฉินเลยบอกว่า ถ้านั่นคือวิธีที่สามารถรักษาชีวิตของจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนได้ก็ง่ายเกินไป ซูชิงหญิงเลยบอกว่าถ้าเป็นเพียงแค่นี้ก็เป็นไปไม่ได้แต่จอมพลสองมีแมลงหงซึ่งเป็นแมลงวิญญาณหายากแมลงดังกล่าวสามารถผ่านนิพพานเพื่อฟื้นฟูชีวิตเจ้านายได้อีกครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่าต้องใช้พลังสนับสนุนอย่างมาก แมลงหงส์ หัวใจมู่เฉินก็สั่นสะท้าน หรือว่าพลังชีวิตที่เขารู้สึกได้จากจอมพลสองคือแมลงหงส์ถ้าเป็นอย่างนั้นจอมพลสองจะมีโอกาสกลับมามีชีวิตจริงหรือ จอมพลสองตายไปแล้วและไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ ราวกับว่านางเดาความคิดได้การโจมตีที่จอมพลสองประสบยิ่งใหญ่มากจนแทบทำให้ทุกอย่างในร่างกายกลายเป็นขี้เถ้าต่อให้เป็นแมลงหงส์ก็ไม่สามารถช่วยเขาได้ จากนั้นนางบอกว่าเป้าหมายของข้าคือแมลงหงส์ตราบใดที่ข้าได้มาข้าก็สามารถช่วยเจ้าบีบเอาพลังที่แมลงหงส์เนี่ยดูดซับจากกองทัพออกมาถึงตอนนั้นเจ้าจะสามารถได้รับกองทัพ ดังนั้นเราสามารถร่วมมือกันได้ มู่เฉินเลยบอกว่างั้นข้าต้องทำอะไร ไม่ว่าซูชิงหญิงจะพูดจริงหรือไม่แต่ตอนนี้เขาก็คิดลองทำถ้าผู้หญิงคนนี้โกหกเขาจะให้นางจ่ายจนกากพอเห็นมู่เฉินสนใจนางก็เลยยิ้มจากนั้นมองไปยังห้องโถงลำแสงก็ยิงออกไป เมื่อคือหลิงพุ่งเข้าไปในโถงทั้งห้องก็สั่นเส้นหลิงนับไม่ถ้วนรวมตัวกันทันใดนั้นเสียงคำรามมังกรก็ดังขึ้นค่ายกลมหึมาก็ปรากฏข้าต้องการให้เจ้าช่วยสลายค่ายกลนี้ เมื่อเห็นค่ายกลที่น่ากลัวซูชิงหญิงก็พูด มู่เฉินก็มองไปยังค่ายกลขนาดยักษ์ ความแปลกประหลาดและการตกตะลึงก็ปรากฏเนื่องจากเขาพบว่าค่ายกลนี้คุ้นเคยอย่างมาก นี่คือค่ายกลเก้าเทพมังกรประหารทว่าค่ายกลนี้อยู่ในรูปแบบที่สมบูรณ์มากโอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ